นี่คือเมล็ดมะค่าโมง เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการ ขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ด ต้นที่โตนะอายุประมาณ 8 เดือน อันนี้เพาะรวมกันนะแต่ว่าคนละวัน ให้เปรียบเทียบไปเห็นว่า เนี่ยต้นยาวเนี่ยต้นโตเนี่ย20 วัน อันนี้ประมาณ12 วัน รากยังไม่โผล่เลย นี่เหมือนกันประมาณ12 วันถึง15 วันประมาณ รากโผล่แล้ว นี่ก็อายุเท่ากัน12 วัน15 วัน ประมาณ20 วัน จะโตไม่เท่ากัน แต่รากค่อนข้างยาว นี่ก่อนอื่นก็มาดูก่อนถ้าเราเอาไว้นานๆนั้นเราใส่ถุงเล็ก มันจะ เนี่ยรากมันจะโผล่จากถุงรากมันจะวน ถ้าปลูกแล้วมันจะไม่โต เนี่ยลักษณะเดี๋ยวดูลักษณะต้นนี้นะเนี่ยรากโผล่มาแล้วเนี่ย รากมันจะวน ต้องใช้ถุงยาวหน่อยแล้วก็ได้เวลาปลูกนะ ให้ปลูกเลยมันทนแรงมาก ลืมรดน้ำ เป็นเดือนก็ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการ แนะนำ การเพาะ นี่ฝักแข็งมาก มีประมาณ ตั้งแต่3 เมล็ดถึง8 เมล็ดอ่ะ เนี่ยอันนี้ แช่ไว้24 ชั่วโมง เนี่ย24 ชั่วโมง วันกับคืนอ่ะ ทีนี้ก่อนเราจะมาทำก็มาคัดเมล็ดที่มันสมบูรณ์ก่อนนะ เอาไปแช่น้ำก่อนเลย เนี่ยเอาไปแช่น้ำ24 ชั่วโมง แล้วออกมาจะเป็นอย่างนี้เนี่ย เปลือกเริ่มลอกแล้วเมล็ดเริ่มพอง ถ้ามันลอยแสดงว่ามันเสียใช้ไม่ได้เป็นอย่างนี้ไม่เป็นไรเนี่ยออกแล้วเนี่ย ไอ้สีเหลืองๆเนี่ยแข็งมากแสดงว่าเม็ดนี่สมบูรณ์ เม็ดจะสีดำใสเลย เนี่ยเม็ดที่สมบูรณ์ พอคัดเสร็จนะเราเลือกที่เมล็ดที่มันจม แล้วเราก็มา ใช้หินเจีย หรือไปขูดกับปูนอะไรก็ได้ขูดกับปูน ใช้หินเจียเจียเนี่ยเห็นไหมเหลืองๆให้มันเห็นเนื้อนิดๆ เนี่ยที่เราเจียไปเนี่ยเดี๋ยวใบมันจะเนี่ยแทงออกมาเนี่ย ใบจะแทงออกมา แต่รากมันจะออกก่อน เนี่ยรากเนี่ยนี่เดี๋ยวรากเริ่มจะออกแล้ว เนี่ยเดี๋ยวผ่าให้ดู รากเริ่มออก เนี่ยพอรากออกมาเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวก็จะยืดตรงเองเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวมันจะยืดตรงแบบนี้เนี่ย พอเราเจียเสร็จ ก็นำไปแช่น้ำ เนี่ยนำไปแช่น้ำไว้24 ชั่วโมง เนี่ยเห็นเนื้อเหลืองๆเนี่ย โดนนิดหน่อยไม่เป็นไร แต่ฝักแข็งมาก อันนี้ลองทดลองเพาะในฝักเลยนะ เนี่ย เอา มาขุยมะพร้าวไปยัด แล้วก็เอาน้ำราดเนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ย แต่จะใช้เวลานานนี่ไม่ได้แช่ไม่ได้ เจียหัวแล้วก็ตัด ก้นมันออก แต่ที่เหลืองเนี่ยไม่ควรเอาไว้เนี่ย ใช้กรรไกรหรือมือบิดออกก็ได้ เนี่ยบางทีมันก็หลุดบางทีมันก็หลุดเองเนี่ย เปลือก เนี่ยลอกแล้วฟูออกแล้วเนี่ย แต่ถ้าเอาไว้เนี่ยมันจะแข็งไง มันจะทำให้เป็นเชื้อราอะไรได้ งั้นก็มาใส่ถุงดำ ใส่มีถุงดำใช้แก้วหรือใช้แก้วพลาสติกหรือใช้ขวดน้ำอะไรก็ได้ที่หาได้อะ เนี่ยผสม อันนี้ถ้า ขุยมะพร้าวแล้วก็ดินแล้วก็ขี้หมูแล้วก็ ใบฉำฉา นี่พอเราได้24 ชั่วโมงแล้ว อันนี้รอยที่เราตัดนะ ก็มาใส่ที่เลย กดลงไปเนี่ยแล้วก็บีบหน่อย แล้วก็บีบอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นรอยแผลหน่อยพอแค่เนี้ย แต่อย่างนี้ก็ปลูกได้นะปลูกได้เหมือนกัน เนี่ยเพาะได้เหมือนกัน แต่ทางที่ดีควรจะเอาออกใช้กรรไกรหรืออะไร มีดเดี๋ยวฟันทิ้งเลยระวังมือหน่อย เพราะเอียงงี้ก็ได้เนี่ยเอียงงี้เดี๋ยวมันเดี๋ยวเวลาน้ำมันจะดีดเนี่ยมันจะดีดตัวขึ้นตั้งอย่างงี้ เนี่ยนะนี่เพาะเอียงเนี่ย ใช้เมล็ดเอียง เดี๋ยวจะดีดตรงขึ้นมาอย่างงี้เนี่ยมันจะดีดตรงขึ้นมาอย่างงี้เนี่ย ใช้เพาะเมล็ดเอียง มันจะช่วย กระตุ้น ใช้แค่นี้พอ เดี๋ยวต้นนี้ก็ปลูกใช้ ไม้เนี่ย แทงเพื่อนำรากเดี๋ยวรากมันจะงอเนี่ยแทงเข้าไป ก็ลากให้มันตรงนี้แทงให้ตรงไปเลย นี่นะ ก็บีบ อัดให้มัน ตั้งตรงอย่างนี้ รดน้ำก็ไม่ต้องให้ถึงกับ แฉะไปนะเอาแค่ชุ่มๆพอ ขึ้นง่ายมากนะตอนแรกกว่าจะได้มาเนี่ยโอ้โห ใช้เวลาเป็นเดือน ลองแล้วลองอีก คือเป็นวิธีอย่างเงี้ยวิธีที่ง่ายสะดวก แต่เวลาโตแล้วใช้เวลานานนะประมาณ โอ้โห20 ปีขึ้นไปอ่ะ สีของต้นนี่มันจะมีลักษณะ สีเหลืองถ้ามาแปรรูปนะสีเหลืองอาจถ้าต้นแก่ๆจัดจะมีแดงดำปนหน่อย ต้นมันจะตรงอย่างเงี้ย เป็นพืชที่โตช้ามาก ปลูกไกลๆสายไฟหน่อย ตามริมคันบ้านหรืออะไรก็ได้ เนี่ยลักษณะที่มันขึ้นแตกต่างกันนะ จากการใช้เวลาเพาะอ่ะ เนี่ยเม็ดที่สมบูรณ์เนี่ยต้องมันเงา เนี่ยตรงนี้มีสีเหลือง ทั้งแข็งทั้งเหนียว เอาไปขูดกับปูนอย่างนี้ก็ได้เนี่ยนี่ ขูดกับปูน แต่นี่ทำเยอะทำเป็นพันเม็ด ก็เลยต้องใช้หินเจีย เนี่ยเริ่มแตกแล้ว เนี่ย ลงไปแค่นี้พอ ให้เห็นรอยแผลนิดแล้วก็ใช้เนี่ยกดให้แน่นพอประมาณเนี่ยพอ ขึ้นง่ายไม่ต้องยุ่งยากแล้วถ้าทำตามนี้นะรับรองขึ้นแน่ๆ เนี่ยเดี๋ยวก็หลุดออกเลย หลุดละนะ ใช้มือบิดหลุดเลย ส่วนเนี้ยส่วนที่จะ เป็นรากออกมา แล้วก็ใส่เอียงๆหน่อย เนี่ยปิดไว้อันนี้พอ ทางดีจะปลูกก็เป็นฤดูฝนน่ะดี แต่บอกเลยถ้าใช้งานได้นะ ทำเฟอร์นิเจอร์ในสวยมากขายกันไม่คืบเป็นศอกเลยนะ ราคาค่อนข้างสูง ทำบันได ราวบันได ลูกกรงเลยสวยมาก แต่ส่วนมากเขาจะใช้ทำเฟอร์นิเจอร์กัน รอไปก่อนประมาณ20 ปีขึ้นไปอ่ะ <laughs> นะปลูกให้ลูกให้หลานมันดู ไม้นี่เนื้อแข็งมากตะปูตีนี่แตกหมดอ่ะ ต้องใช้สว่านเจาะนำ เนี่ยเวลาไปเก็บกับตอนฝักมันอ้าอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่ามันแก่แล้วสมบูรณ์แล้วไปเก็บเอาตามโคนก็ได้ นี่สอยมา เวลาอ้าอะไรก็ไปสอยมาเลยเนี่ย เดี๋ยวมันจะร่วงมันเอง แต่ถ้าฝักอย่างนี้นะเอามือง้างยังไม่ออกเลยเนี่ย ต้องใช้ค้อนทุบหรือใช้มีดแขะเอา แข็งมาก แต่ไอ้ทดลองอันนี้คิดว่าจะไม่ขึ้นเนี่ยมันก็ขึ้นกันเนี่ย เพราะในฝักเลย กระตุ้นมันหน่อยเอา กาบมะพร้าวไปยัดขุยมะพร้าวไปยัดแล้วน้ำราดขึ้นเลย เนี่ยได้ทำตามอย่างเงี้ย ขึ้นแน่ๆ ไว้พบกันครั้งหน้าเนาะ สวัสดีครับ